ทรงชัยรัตนสุบรรณวันนี้มาร่วมพูดคุยด้วยตอนนี้คู่แรกบนเวทีเชิญเลยครับ
ครับโดยเฉพาะคู่มวยในวันนี้ โดยที่แฟนมวยติดตามกันโดยตลอดนะครับคือชลธาร อ.พิริยพินโยนะครับ ก็ถือว่าเป็นนักมวยที่เป็นความหวังของคนไทยอีกคนหนึ่งครับ นี่ชลธาร อ.พิริยพินโย วันนี้ติดตามนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นแชมเปี้ยน WBO เอเชียแปซิฟิกรุ่นเฟเธอร์เวท 130 ปอนด์นะครับ เกมของมวยคู่แรกในวันนี้นะครับบนเวที
วันนี้มาดูว่าคู่แรกนะครับเป็นการชกกันระหว่าง เทวานะครับต.สุรัตน์รายนี้ เป็นนักมวยไทยที่ค่าตัวนี้ใกล้เรือนแสนแล้ววันนี้นะครับเทวาต.สุรัตน์ชกกับศักดิ์ศรี เพชรทวินยิม
คู่นี้กำหนด 6 ยกนะครับ มุมแดงเทวา นี่ดูเกมครับเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ซ้ายคอยยับมาตามด้วยขวาลำตัวครับศักดิ์ศรี น้ำเงินศักดิ์ศรีนะครับฝ่ายแดงเทวา รายนี้ก็ถือว่าเป็นอดีตแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนินนะครับเทวาต่อสุรัตน์ ชกกัน 6 ยกนะครับ ไม่ต้องอ่านใจไม่ต้องดูเชิงครับ ขยับเข้าหาใกล้ๆครับเทวา รูปร่างใกล้เคียงกัน โยก ดูลีลาดูการขยับแล้วมาทรงมวยนี่ก็น่าติดตามแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นนักมวยที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องแฟนมวยอีกรายหนึ่งครับรายนี้เทวาต่อสุรัตน์ หมัดซ้ายนี่โดยเฉพาะโอ้โหเจอขวาลูกนี้เข้าไปเต็มๆครับ
โอ้โห โอ้ศักดิ์ศรีที่ต่อยแรงเลยนะครับ วันนี้ในห้างเสือเชิดชัยมาอาชีพด้วยนะครับเหมือนกับคุณสายชนจากสมไพรฉีเชิงก็มาอาชีพด้วยครับ
นี่เป็นเกมของยกแรกของมวยคู่แรกในวันนี้นะครับ ซ้ายคอยยับสายตาคอยดู หมัดซ้ายหน้าของศักดิ์ศรีนี่ถือว่าใช้การได้ดีนะครับ โอ้โหขวานี่ สวิงออกไปตะลำหมัดนี่เสียงดังฟังชัดครับ นี่ครับเปิดเกมใส่กันแบบเจ็บๆใส่กันแบบแรงๆครับยกแรก ขยับเดินเข้าหาครับเทวา ถ้าพูดถึงชื่อเสียงการผ่านมวยแล้วคู่นี้จะใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าประสบการณ์การผ่านมวยไทยนี่เทวาเนี่ยอาจจะผ่านมาโชคโชนกว่านะครับ เป็นถึงอดีตแชมป์ของเวทีราชดำเนินนะครับเทวาต่อสุรัตน์
แล้วก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับโดยท่านดร.ชาญชัยชัยรุ่งเรืองประธานของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ท่านดร.บังอรเบญจาธิกุลนะครับอธิการบดีตอนนี้ก็เปิดรับสมัครเยอะหลายหลายแบบเลยนะครับทางนักศึกษานี่มาสมัครได้ที่นี่เลยนะครับ
ในช่วงปลายยกครับ ศึก M150 พิชิตโลกมหากุศลในวันนี้ ต่อยกันที่เวทีมวยชั่วคราวประชุมหอประชุมมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ
คำตอบคือ สถานการณ์กดดันเหงื่ออาจยิ่งมาก กลิ่นอาจแรงขึ้น Nivea Deo for Men Stress Protect มี Zinc Complex ช่วยปกป้องและระงับกลิ่นเหงื่อในช่วงเวลาสำคัญ ใหม่ Sensitive Protect ไม่มีสารเคมีทำร้ายผิว
Starts with you.
ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันกับรองเท้าหนังแท้แมนวูด เรายังมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อเป็นรองเท้าคู่ใจสุภาพบุรุษ รองเท้าหนังแท้ต้องแมนวูด
แสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อ
มัวแต่อาโมจินเยลไง
บรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อ เลือกอาโมจินเยลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าคุณเจอปัญหาใบตัดเหล็กแตกง่าย หมดเร็ว
พี่ลองใช้นี่ดูสิคะ
ใบตัดพญาแรด
ใบตัดเหล็กพญาแรดทนจริง อึดจริง ของจริงต้องพญาแรด
อุ่นใจใช้ใบตัดพญาแรด
ท่านผู้ชมครับมาดูภาพช้าๆของยกที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับ ก็ซัดกันรุนแรงตลอดนะครับ ทั้งฝ่าย เทวานะครับ แล้วก็ศักดิ์ศรีน้ำเงิน
น็อกยกไหนนี่รับ 3,000 บาทครับจากโสมปู่เซินนะครับ นี่เป็นเกมของยกที่2ของมวยคู่แรกในวันนี้ ขอบคุณ M150 นะครับ อาริอันอยุธยาประกันภัยอตกวีด้าสุวรรณภูมินะครับบริษัทแมนบูอินเตอร์เทคโดยคุณกอบกิจ วันธนะเหล่าหะครับสมปู่เซินตักกุยจับโดยคุณพิชัยจิตอิทธิ ฮีโร่เมซินครับโดยคุณเกียรติฟ้าเหล่าหะพรสวรรค์
มาลุ้นกันต่อบนเวทียกสอง ไม่ง่ายไม่หมูนะครับ เพราะว่าศักดิ์ศรี มีลีลาการชกที่ใช้ได้เลยแรงด้วย เทวาไม่กินง่ายเลยนะครับ
ต้องลุ้นกันยาวแล้วครับดูเกมแล้วนี่ ดูจังหวะฝีมือลีลาการออกอาวุธนี่จะใกล้เคียงกันนะครับโอ้ฮุกซ้ายลูกนี้สวยงามครับเทวา เจอสวนโต้คืนโต้คืนทั้งซ้ายทั้งขวาหนักแรงทั้งคู่ครับ มวยนี่เปิดเกมก็ ยกแรกก็เปิดเกมโอ้โหฮุกซ้ายฮุกขวาศักดิ์ศรีนี่เสียงดังฟังชัดครับเข้าไปแต่ละดอกแต่ละเม็ดนี่ หนักแรงครับขยับเดิน นี่ครับเทวาโดนอัปคัดขวาขึ้นบน ขยับคอยสวนคอยโต้เดินสวนหมัดขวาต่อขวาด้วยกันทั้งคู่ อันตรายนะมา หมัดขวาแต่ละหมัดของศักดิ์ศรีนี่ใช้การได้เลยนะครับท่านผู้ชม ไล่เข้าไปที่มุมตัดพื้นที่ให้แคบซ้ายคอยยับ ไม่เป็นเป้านิ่งครับศักดิ์ศรี เทวาขยับเดินเปิดเกมตลอดนี่แหละครับ ต่อยแล้ว เราใจแฟนมวยต่อยแล้วติดตาแฟนมวยมันต้องต่อยทรงนี้ครับไม่เต้นไม่ร้องไม่มีคำว่าแซ่จ้อง
วันนี้ก็ โดยโปรโมเตอร์ หญิงนะครับ ที่เป็นโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมทั้งหมดนี่หลายปีเลยนะครับ
4 ปีซ้อนครับ
4ปีซ้อนๆแล้วก็เป็นนายก
นายกสมาคมกีฬาไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
สมาคม นี่ แห่งประเทศไทยด้วยนะครับ
วันนี้นำทีมมาเลยนะครับคุณปริยากรรัตนสุบรรณบุตรสาวของโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ แต่พูดถึงโปรโมเตอร์ทรงชัยหลายคนบอกว่ามวยไทยต้องทรงชัยทรงชัยต้องมวยไทย จะมีรายการนัดน่าจะบอกว่าเป็นนัดเปิดใหม่ของเวทีราชดำเนินอีกครั้งหนึ่งคือวันที่3 มีนาครับ
แฟนฮือฮาแฟนฮือฮา เล่นแล้วศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีไม่กลัวแล้วอัดเลยอัดเลยนี่เทวาก็เทวาเถอะ นี่แหละครับ ในศึก M150 วันทรงชัยพิชิตโลกนะครับคู่แรกวันนี้ซัดกันมันอย่างนี้เลยทีเดียว
มาถือว่าผมว่าน่าถ้าพูดกันตามภาษามวยผมมันเบียดมันคู่ขี้เหลือเกินนะครับต่างฝ่ายต่างแลกบทยกที่สอง
ยาแผ่นตราเสือ 11 ตัวสำหรับดองเหล้าเป็นยาแผนโบราณแก้กระษัยบำรุงร่างกายช่วยเจริญอาหาร ยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิต อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เพราะฝุ่นควันและแบคทีเรียเป็นสาเหตุหนึ่งของสิว
ใหม่ Nivea Acne ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ดีกว่า หน้าดูใส ไกลจากปัญหาสิว รับคูปองแทนเงินสด 20 บาท ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้
It starts with you.
ชีวิตต้องไปให้ถึงที่เราต้องการฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัย วันนี้แม้มันเหนื่อยล้าเพียงใดพลังที่มี จะคิดหาหนทางจะฝ่าฟันไปให้ถึง จะขอทำทุกอย่างคิดให้ชีวิตไม่มีลิมิต
ท่านผู้ชมครับยกที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าซัดกันดูเดือดมากเลยทีเดียวน้ำเงินศักดิ์ศรีไม่ได้เกรงกลัวชื่อของเทวาเลยนะครับนี่นะครับในศึกวันทรงชัยพิชิตโลก M150 ด้วยวันนี้นี่นะครับคุณตะวันชมสาคร นี่ขนาดภาพช้าๆนี่ของยกที่ผ่านมา
โอ้โหต้องบอกว่าต่อยกันน่ารักมากครับ ความหนักความแรงของอาวุธมวยคู่นี้นะโอ้โห มันหวาดเสียวตื่นเต้นครับ โดยเฉพาะตะละหมัดขวาของทางด้านศักดิ์ศรีนี่ออกมาแต่ละครั้งแต่ละทีนี่สะอึกสะอื้นไปเหมือนกันครับเทวาแต่ยังไม่ยอมหยุดครับเปิดเกมตลอดซ้ายคอยรบกวนอาศัยกระดูกการผ่านมวยดูว่าจะได้เปรียบนะครับ เทวาต่อสุรัตน์ โต้กันแลกกันต่างฝ่ายต่างแลกนี่ครับขอบคุณครับบริษัทวีโอเมดิคอนจำกัดโดยนายห้างไพศาลเวชพงษาบริษัทบางกอกออโต้พาร์ทโดยคุณพันธวัฒน์ธนกิจเจริญพงศ์นะครับพร้อมทั้งห้างขายยาเสือ11ตัวโดยในห้างสุจินเอื้อบุญยนันท์
มาบนเวทีแม่มวยกำลังเร้าใจมันด้วยศักดิ์ศรีเทวา ยืนอยู่มันหรือเปล่านะครับศักดิ์ศรีโดนเข้าไปแล้ว วันนี้ต้องขอบคุณนะครับประธานในการจัดการแข่งขันท่านรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับท่านดร.ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลเดี๋ยวท่านมาเป็นประธานหน่วยการด้วยครับ
มวยนี่มันต้องแบบนี้ครับมันต้องชกกันแบบนี้สนุกตื่นเต้นเปิดเกมตลอดไม่จ้องไม่รอไม่นิ่งไม่เฉยครับ นี่ครับเทวาต่อสุรัตน์โอ้โหดูครับการออกอาวุธของมวยคู่นี้นี่ ดูแล้วหวาดเสียวตื่นเต้นครับ นี่ขยับยังเปิดเกมตลอดนี่เป็นยกที่3นะครับในช่วงปลายยก
นี่แค่คู่เปิดหัวนะครับเปิดหัว อยู่ไม่อยู่นะครับศักดิ์ศรี ต้านอยู่หรือเปล่าเอาเอียงแล้วเอียงแล้วเอียงแล้ว
วินาทีทองเป๋เอียงเมาเมาเอาลุ้น เอาว่ายังไงลงไม่ลงไปไม่ไปขวาตรงเต็มเต็มไปคางยังอยู่ยังยืนหยัดอยู่ได้ต่างฝ่ายต่างแลกต้องระวังด้วยนะครับจุกสวนคืนโอ้โหตอนนี้ตื่นเต้นมากครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหมันจริงๆคู่แรกวันนี้นะครับ นี่นะครับยี่ห้อของวันทรงชัยนี่ขนาดไทยต่อไทยด้วยกันนะครับดวลกันอย่างนี้
นี่คือความมันของยี่ห้อวันทรงชัยครับ M150 วันทรงชัย คอยสวนตลอดครับปัดขวา นานๆก็ฮุกซ้ายออกมาขวาต่อยดันแล้วต่อยขวาว่าไงเทวาอย่ายุบอย่าหยุดอย่าหยุดนะครับ ไล่ไปที่มุมตัดให้แคบหมัดขวาต่อยโอ้โหดูมันสุดมันจริงๆครับท่านผู้ชม
โอ้โห นี่ต่อยอย่างนี้ต่อยอย่างนี้นะครับ ไม่มียั้งไม่มียั้งพลาดลงเลยพลาดลงเลย
นี่แหละครับมวยมันต้องแบบนี้ต่อยแล้วติดตาแฟนมวยติดตาม ไม่มีหยุดไม่มีรอโอ้โหประทับใจมากๆครับท่านผู้ชมกับมวยคู่แรกวันนี้ศึก M150 วันทรงชัย
อย่าไปไหนแฟนอย่าไปไหนนะครับต้องปรบมือด้วยอย่าไปไหนทั้งที่บ้านและที่นี่ด้วยนะครับคู่แรกวันนี้ไม่มีแช่จ้องไม่มีจดจ้องเลยทีเดียวอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่
สมปู่เซิน เตรียมแจก 3,000 ครับถ้ามีน็อกนะครับหมด
วันนี้เรารู้จักความเป็นเกาหลีกันอย่างแพร่หลายศิลปะวัฒนธรรม แฟชั่น สีสันดนตรีบ้านเมืองทันสมัยก้าวไกลอาหารการกินที่หลากหลายแต่มีหนึ่งความเป็นเกาหลีที่คนไทยรู้จักกันมานาน ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่บำรุงร่างกายบำรุงโลหิตคุณค่าสืบเนื่องมายาวนานผลิตโดยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดประเทศไทย
ผิวคล้ำเสียจากแดด คุณจะทำยังไง
ใหม่นีเวียเซรั่มโฟมถูบนหน้าแห้งเป็นสารคล้ายโคลนช่วยลดสิ่งอุดตันแตะน้ำโคลนเปลี่ยนเป็นโฟมล้างออกพร้อมเซรั่มช่วยบำรุงดูกระจ่างใสด้วย whitening เซรั่มโฟมจากนีเวียเมน
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ
ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้
ความมั่นใจผมไม่เคยเปลี่ยน
ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีวันนี้นะครับมีนักศึกษาก็เป็นนักศึกษาสาวนะครับที่ นับถือศาสนา อิสลามนะครับ เป็นชาวมุสลิมก็จากต่างจังหวัดมาเรียนที่นี่เยอะเลยทีเดียวนะครับ
ว่ากันต่อครับในยกที่ 4 ยังคงเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหาตลอดครับนี่เทวาต่อสุรัตน์ ไล่ไปติดเชือก สายคอยยับ สายตาคอยดู หมัดขวาคือหมัดอันตรายของทางด้านเทวา ขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดโดยคุณวินัยวีรพุทธชง บริษัทคาวเทคแอนวานจำกัดมหาชน สมุนไพรจีน เจียวเจินปู่เซินเจียวหนันโดยคุณสายชนชัยพัฒนาสกุล
อ้าวมาเลยมาลุ้นบนเวทีนะครับ วันนี้ทาง แอนตาซินนะครับทิฟฟี่พร้อมทางอโมจินเยลนะครับบริษัทมิลลิเมตรแล้วก็โสมปูเซินก็มีด้วยนะครับแล้วก็สมุนไพรจีนจิวเจิ้งปูเซินบริษัทนี้นะครับคุณสายชนวันนี้มาเป็นผู้แทนมอบด้วยอ้าวลุ้นบนเวทีเลยทีเดียว
แม่เจียนอยู่เจียนไปครับเอ้าไว้ลงไม่ลงไม่ลงครับศักดิ์ศรียังยืนหยัดอยู่ได้ต้องระวังนะครับต้องระวังนี่แหละครับเรื่องของมวยบอกแล้วว่าถ้ายี่ห้อของวันทรงชัยไม่มีผิดหวังครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวยไทยมวยสากลซึ่งในอดีตก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วว่าแชมป์โอ้โหนี่3รุ่นอยู่ในยุคเดียวกันของสมาคมมวยโลกนะครับ
โอ้โห ต้องยอมรับวันนี้มาด้วยนะครับวันนี้มาเอง
โอ้โหขวาตรงมันนี้สะอึกสะอึกนิ่งนิ่งติดตามตามเข้าไปเทวา
แล้ววันนี้นายกสมาคมกีฬาไทยแห่งประเทศไทยนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วก็โปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมถึง4 ปีซ้อนนะครับคุณปริยากรรัตนสุบรรณด้วยนะครับ
นี่คือมวยคู่แรกของการเปิดเกมนะครับ เดี๋ยวเรายังมีมวยที่แฟนมวยชาวไทยตอนนี้ให้ความสนใจมากๆครับคือชลธารอภิริยะพินโย ตอนนี้ตู้โอ้ย
โอ้โห
1-2 1-2 สะสมมากเหลือเกิน โอ
มวยอะไรอย่างนี้ต่อยกันอย่างนี้ไม่มียั้งไม่มีอ้าวอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่เอียงแล้วเอียงแล้วเอียงแล้ว
้ ต่อยอย่างนี้มันเร้าใจกับบรรดาพี่น้องแฟนมวยที่ติดตามชมทางทีวีทางบ้าน สนุกเร้าใจหนักแรงรูปร่างใกล้เคียงอาวุธคล้ายๆกัน
อ้าว ทำท่าเอียงทำท่าเอียงแล้วนะครับวันนี้ชกอาภารากรนะครับคุณปนวัฒน์และก็เสือ11ตัววันนี้นะห้างเชิดชัยมีรางวัลที่มอบให้ด้วยนะครับ
เฮียเต่าวันนี้นำทีมมาเองเลยนะครับหมัดขวาสวนคือโอ้ยเจอขวาตรงนิ่งนิ่งเฉยไปไปลงไม่ลงลงไม่ลงลงไม่ลงศักดิ์ศรีโยกโยกโยกเอาหยุดหยุดเหมือนกันหยุดเหมือนกันเทวา นี่เป็นยกที่4นะครับโอ้โหใส่กันไม่มีหยุดจริงๆครับมาถึงตรงนี้แล้ว
โอ้โหมวยนี่ต้องยอมรับมันมากๆเลยนะครับวันนี้ต่อยที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับต้องขอบคุณประธานของมหาวิทยาลัยนะครับท่านดร.ชาญชัยชัยรุ่งเรืองแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับท่านดร.บางออนเบญจาธิกุลอธิการบดีด้วยครับ หมดยกก่อนครับหมดยกเดี๋ยวกลับมาลุ้นกัน
หมดยกครับหมดยก
รักหรือไม่รัก ฮะ ไม่รักเหรอ ตีนะรักสิ ไหนนะสิงอนเหรอ รักนะ แค่นี้ท้อเหรอ
เอาจะตบจะตียังไงก็ทนพัดลมพรีเวล
เดี๋ยวเจอตะปูอ่ะ
ทนจัดเย็นจัง ไม่กินไฟ โดยบริษัทแอคคอร์พรีเวลจำกัด
จุดด่างดำอาจยังอยู่ เพราะ whitening ที่ใช้อาจไม่พอ ใหม่ White Serum ใน Nivea Men รูปแบบซองที่มี SPF 30 ด้วย White ช่วยลดเลือนจุดด่างดำเหนือวิตามินซี 10 เท่า เพียง 15 บาท
It starts with you.
ชีวิตต้องไปให้ถึงที่เราต้องการฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัย วันนี้แม้มันเหนื่อยล้าเพียงใดพลังที่มี จะคิดหาหนทางจะฝ่าฟันไปให้ถึง จะขอทำทุกอย่างคิดให้ชีวิตไม่มีลิมิต
ท่านผู้ชมครับนี่เลยครับวันนี้นักศึกษานะครับที่เป็น ชาวมุสลิมนะครับนับถือศาสนาอิสลามนะครับแล้วก็นักศึกษาที่ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนี่มากเลยนะครับมากจริงๆเลยทีเดียวนี่แหละครับภาพช้าๆของยกที่ผ่านมา แล้วก็หลักสูตรต่างๆนะครับตอนนี้มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยก็ ในโครงการดาวรุ่งมุ่งสู่ทีมชาติด้วยนะครับ
ยกที่5ครับ ขอบคุณโมโกะสุดยอดเครื่องมือก่อสร้างทุกชนิดใบตัดเหล็กรวดเชื่อม ตราพญาแรดควันน้อยเชื่อมติดดีโดยคุณสมชายมณวิทยาการ บริษัทโกมินโปรดักต์จำกัดครับ ห้างขายยา เม็ดผม ตาใบห่อโดยในห้างประสิทธิ์อังคประชาทวินสเปเชียลโดยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการ ไบวูดฟาร์มาซูติคอนจำกัดโดยคุณชมพูนุชรุ้งทาบนภาครับ
มาลุ้นบนเวทีนะครับ วันนี้ทั้งโสมเกาหลีตังโกจับพร้อมทั้งห้างขายยาตราใบห่อ มีทั้งยาบรรเทาทุกข์ของตราใบห่อทั้งเม็ดแล้วก็แคปซูลของในห้างเชิดในห้างตีนะครับในห้างตีประสิทธิ์ ไล่ตลอดนะครับไล่ตลอดเลยเทวา
โอ้โห ไม่หยุดจริงๆครับเทวา แม่จริงๆแล้วต่อยมวยไทยนี่ก็ถือว่าเป็นมวยเชิงนะฝีมือตั้งรับนะมาชกสากลนี่ถอดอังเกิลมาใส่รองเท้านี่ไปคนละสูตรเลยนะครับ เปิดเกมตลอด ตั้งรับคอยรอคอยสวน พิงเชือกศักดิ์ศรีโอ้โหก็รับเยอะพอสมควรครับผ่านมาถึงตรงนี้แล้วยกที่5ครับ โอ้โหขวาออกตะละหมัดนี่ โอ้โห แรงมากครับหมัดขวาของทางด้านศักดิ์ศรี แต่ยังไม่สามารถจะหยุดเทวาได้ ไล่เข้าไปสายตาคอยดูคอยโต้คอยสวนหมัดขวาขยับออกเดินต่อ เทวา ไม่มีการรอไม่มีการเฉยไม่มีการนิ่งครับ นี่จากระยอง หมัดขวา แต่ละหมัดออกมานี่โดนแล้วโลดสะอึกสะอื้นแล้วครับ เทวา ไม่หยุดไม่นิ่งไม่เฉยไม่รอเปิดเกมตลอด เป็นคู่ที่สุดมันสุดคุ้มอีกคู่หนึ่งครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่คู่เปิดรายการคู่แรกในวันศึก M150 วันทรงชัยพิชิตโลกในวันนี้ เดี๋ยวเรามีทั้งขวัญพิชิตมีทั้งชลธารนะครับ ดูนี่เป็นยกที่5ยังไม่เป็นเป้านิ่งครับ ออกข้างไปเรื่อยไม่มีการออกแข้งนะครับออกแต่ข้างอย่างเดียว เทวาก็เป็นฝ่ายขยับเปิดเกม ซ้ายยับ คอยรบกวนตลอดครับหมัดซ้ายหน้าของทางด้านศักดิ์ศรี สายตาคอยดู นานๆขวาออกแต่ละหมัดนี่ จับเข้าไปลำตัวนี่ ชัดเจนครับ หมดยกครับหมดยกที่5
พี่มาดอ่ะช่วงล่างไม่ได้เรื่องเลยทำไมไม่ใช้ลูกหมากตองหนึ่งล่ะคะ
ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งผลิตด้วยเครื่องจักรและเทคโนโลยีที่ทันสมัยจึงมั่นใจในประสิทธิภาพสูง
ผมมั่นใจลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่ง
ยาแผ่นตราเสือ 11 ตัวสำหรับดองเหล้าเป็นยาแผนโบราณแก้กระษัยบำรุงร่างกายช่วยเจริญอาหารยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกายยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิตอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คำตอบคือสถานการณ์กดดันเหงื่ออาจยิ่งมากกลิ่นอาจแรงขึ้นมี Video for Men Stress Protect มี Zinc Complex ช่วยปกป้องและระงับกลิ่นเหงื่อในช่วงเวลาสำคัญ ใหม่ Sensitive Protect ไม่มีสารเคมีทำร้ายผิว
Starts with you.
ทำงานเยอะขนาดนี้ พักผ่อนบ้างนะคะ ถ้าปวดหัวหรือเป็นไข้ เลือกซาร่า
ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้มีตัวยาพาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ท่านผู้ชมครับนี่เลยครับวันนี้ท่านวิทยานะครับ เบญจาธิกุลวันนี้ มาชมมวยด้วยครับ ยกที่ผ่านมาในซัดกันหน้าดูเลยทีเดียว ก็ด้วยท่านดร.ชาญชัย ชัยรุ่งเรืองนะครับประธานของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีและก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ท่านดร.บังออนเบญจาธิกุลนะครับอธิการบดีได้มอบนโยบายให้คณะวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีการกีฬาเปิดรับสมัครนักศึกษาเก่งด้านกีฬาทุกประเภทว่างั้นเถอะระดับทีมชาติแล้วก็ผู้สนใจ การเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีการกีฬาในหลักสูตรปริญญาตรีปริญญาโท แล้วก็สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้าศึกษาต่อคณะต่างๆนะครับของมหาวิทยาลัยในโครงการดาวรุ่งมุ่งสู่ทีมชาติ โดยมหาวิทยาลัยนะครับมีนักศึกษาทีมชาติประจำไว้ฝึกสอนแล้วก็มีหอพักน้ำไฟพร้อมทุกอย่างเลยนะว่างั้นเถอะให้ทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีโทเอกฟรีตลอดหลักสูตรด้วยครับ
เป็นช่วงของยกสุดท้าย ว่าเป็น3 นาทีสุดท้าย เกมยังเหมือนเดิมครับ จากรุกมาเป็นฝ่ายรับบ้าง ศักดิ์ศรี3 นาทีที่ตรงนี้นี่ ไม่ต้องมาเขียมไม่ต้องมาขี้เหนียวแล้วครับ มีอะไรต้องใส่ให้หมดแล้วครับ ไม่มีเวลาสำหรับคุณแล้ว ดูครับฝ่ายน้ำเงินศักดิ์ศรีนะครับ โอ้โหใส่กันไม่มีหยุดจริงๆครับ ตั้งแต่ยกที่1มาถึงตรงนี้แล้วนี่ ก็เรียกว่าปากเขียวหน้าเขียวเป็นไก่ต้มทั้งคู่แล้วครับ ต่างฝ่ายต่างแลกทั้งซ้ายทั้งขวา ตาลมัดตุบตับเสียงดังฟังชัดครับ โอ้โหทิ้งด้วยหมัดขวาหมัดนี้ลำตัวเต็มๆซ้ายคอยรบกวนครับเทวานานๆโต้ด้วยหมัดขวา เดี๋ยวรุกเดี๋ยวรับ ขยับเดิน ถึงแม้จะมาถึงยกสุดท้ายแต่ว่าอาวุธของทั้งคู่ยังออกมานี่ยังหนักแรงทั้งคู่นะครับ หยุดหยุดเลยลูกนี้ นะครับ ปลายยกครับช่วงปลายยก ขอบคุณสมปู่เซินครับยาหม่องน้ำเชงเชงน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิงอิ้วยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลควันน้อยเต็มประสิทธิภาพกาแฟเฉลิมพลสูตรใหม่เข้มข้นกล่องสีแดงขอบคุณนะครับ นี่เป็นมวยคู่แรกในวันนี้นะครับ ซึ่งทำการถ่ายทอดสดที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ช่วงปลายยก เหมือนในช่วงปลายยกนี่ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ หลังจากที่ใส่กันมาหมดยกสุดท้ายพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
เพราะฝุ่นควันและแบคทีเรียเป็นสาเหตุหนึ่งของสิว
ใหม่ Nivea Acne ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ดีกว่า หน้าดูใสไกลจากปัญหาสิว รับคูปองแทนเงินสด 20 บาท ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้
It starts with you.
ซินเนจี้ขวด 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 ซินเนจี้ขวด
สดชื่น สดชื่นจริงๆ
ซินเนจี้ขวด
สดชื่นว้าวว้าวว้าวใครดื่มก็สดชื่น เลือกความสดชื่น เลือกซินเนจี้
ชีวิตต้องไปให้ถึงที่เราต้องการฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัย วันนี้แม้มันเหนื่อยล้าเพียงใดพลังที่มี จะคิดหาหนทางจะฝ่าฟันไปให้ถึง จะขอทำทุกอย่าง คิดให้ชีวิตไม่มีลิมิต
เป็น ภาพ ไฮไลท์รวมนะครับ ดูครับ ดูจังหวะการออกหมัดใส่กันมาตั้งแต่ยกที่หนึ่งครับไม่มีหยุดจริงๆครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะหมัดฮุกขวาของทางด้านศักดิ์ศรีนี่โอ้โหออกมาแต่ละหมัดนี่เข้าลำตัวเทวานี่โอ้โหเสียงดังฟังชัดมากครับอยู่ในเวทีนี่โอ้เจอหมัด1-2มา1-2-3เลยเป๋เมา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 เหมือนยงเมายา ยังยืนหยัดอยู่ได้ดูครับโอ้โหเจอเข้าไปแต่ละหมัดนี่เป็นภาพไฮไลท์รวมนะครับ เดี๋ยวเราไป พักโฆษณาอีกสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
Happy ทั้งปีกับ Mitsubishi Hello Happy Year ซื้อรถวันนี้รับส่วนลดสูงสุดถึง 70,000 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0.99% พร้อมฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่ง วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้
อาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน โรคกระเพาะอาหาร อาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดเกิน
แอนตาซินเยลบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน และโรคกระเพาะอาหารสองสรรพคุณในขวดเดียว แอนตาซินเยล
ผิวคล้ำเสียจากแดด คุณจะทำยังไง
ใหม่นีเวียเซรั่มโฟมถูบนหน้าแห้งเป็นสารคล้ายโคลนช่วยลดสิ่งอุดตันแตะน้ำโคลนเปลี่ยนเป็นโฟมล้างออกพร้อมเซรั่มช่วยบำรุงดูกระจ่างใสด้วย whitening เซรั่มโฟมจากนีเวียเมน
แสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อ
อาโมจินเยลไง
บรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อ เลือกอาโมจินเยลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ท่านผู้ชมครับ คู่แรกวันนี้นะครับในศึก M150 วันทรงชัย